โอเคครับ วันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะครับ fossil นะครับ วันนี้ก็มีเซิร์ฟผมมีเซิร์ฟมาแนะนำนะครับ ชื่อ Kalaland City นะครับ ใครที่อยากเข้าเล่นก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ Discord ไว้ให้ข้างใต้คลิป โอเค เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเดี๋ยวเรากด connect เข้าไปเลย ไป โอเคนะครับ ก็เข้ามาแล้วก็เราก็จะมาเกิดตรงนี้นะครับ แล้วก็แต่งตัวแต่งอะไรให้เสร็จเลยนะครับ มีเซิร์ฟนี้มีแบบพวก mod กางเกง mod เสื้อ mod ทรงผมแบบโคตรเยอะนะครับ แต่งกันให้อ้วกแค่นั้นแหละ อ๋อสำหรับคนที่ แบบเพิ่งเข้ามาเล่นใหม่ ทางเซิร์ฟเขาก็จะแจกสำหรับกาชาสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับเนี่ย แจกโคตรเยอะนะครับ15 ลูก 16 ลูกนี่ก็กาชารถด้วยนะครับ บัตรงานขาวขนมปังน้ำเปล่า ปิ่นโตนะครับ แล้วก็โทรศัพท์แล้วก็ตังค์อีก 5,000 โอเคครับ ต่อมาก็เป็นฟังก์ชันพวก F1 นะครับ F1 ก็เป็นโทรศัพท์นะครับ โทรศัพท์ในแบงก์ผมมี 2,000 นะครับ F2 ก็จะเป็นกระเป๋านะครับ มีเงินสด 5,000 F3 ก็จะเป็น emote นะครับ F4 F5 ไม่มีอะไรนะครับ F6 ไม่มีอะไร F7 ก็เป็นบิลนะครับ โอเคครับ ต่อมาก็เป็น F9 นะครับเนี่ยก็จะเป็นเนี่ย Economy นะครับ ราคาของต่างๆของงานขาวนะครับ F10 ก็เป็นอุ้มนะครับ ก็หมด ก็เมืองนี้ก็เพิ่งเปิดนะครับ รับหน่วยงานจำนวนมากเลยนะครับ หมอ ต่างๆ ตำรวจช่างนะครับ ใครที่แบบอยากเป็นหน่วยงานก็เข้ามาจอยกันได้นะครับ เนี่ยข้างหน้าก็ผมก็มาเกิดตรงเนี้ย ตรงโรงพยาบาลนะครับ ก็สวยดีนะ แต่งสไตล์แบบคริสต์มาสอะไรเงี้ย เดี๋ยวเราไปดูรถที่ร้านกันเลยดีกว่าว่ามีรถอะไรซิ่งๆบ้าง โอเคครับ ตอนนี้ก็อยู่หน้าร้านรถละ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่ามีรถอะไรบ้างนะครับ แบบ ถ้าเราซื้ออะ มีรถซิ่งปะ อ๋อ นี่หน้าร้านรถก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ให้กดเลือกมันก็จะโชว์ ข้างบนก็จะเป็นโหมดออฟโรด ซุปเปอร์คาร์คลาสสิก สปอร์ตคลาสสิกนะครับ อ๋อมีเยอะเลยนะครับ ใครชอบแบบหมวดไหนก็ ลองดูได้นะครับ โอเค ตังผมไม่น่าพอซื้ออะ เดี๋ยวก็เราไปทำงานกันก่อนดีกว่า ดูงานขาวอะ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ดูแมปก่อนเลย เดี๋ยวเราไปดูสถานีตำรวจกันก่อนดีกว่าครับ โอเคครับผมตรงนี้ก็จะเป็นสถานีตำรวจนะครับ โอ้โห แต่งสวยมากเลยนะครับ สวยมาก โอเค เดี๋ยวเราไปดู โรงพยาบาลต่อนะครับ ไป โอเคนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโรงพยาบาลนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นคุกเอาไว้แบบขังโชว์นักโทษอะไรเงี้ย โชว์ตัว เนี่ย นี่ก็โรงพยาบาลนะครับ เราลองเข้าไปดูข้างใน ก็สวยดีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูแบบมีอะไรขายป่ะเนี่ย ตรงเนี้ย ก็จะมีกล่องซ่อมนะครับ บัตรวอร์โซน โทรศัพท์วอร์ น้ำเปล่าขนมปัง โอเค เดี๋ยวเราไปดูแบบ งานขาวดีกว่านะครับ ว่าเดี๋ยวดูก่อนว่ามีอะไรน่าทำ เนี่ยส้มปะ ส้มราคา อะไรเนี่ยกระหล่ำปะ เดี๋ยวเราไปทำกระหล่ำดูดีกว่านะครับ โอเคนะครับ ก่อนไปเก็บกระหล่ำเดี๋ยวเรา ดูก่อน ตรงนี้มีอะไร เดี๋ยวเราไปดูก่อนนะครับ ดูแบบมันดูเยอะๆดีอะ เฟี้ยว อ๋อ โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นกาลาดนะครับ ไว้เบิกรถ ตรงนี้มีอะไร มี ตลาดโลก เตาทำอาหารนะครับ เราดูก่อน โอเค เตาทำอาหาร ตรงนี้ก็จะเป็นจุดค้าแฟชั่นนะครับ หัวตุ๊กตุ่น ตรงนี้ก็จะเป็นร้านค้านะครับ ก็เหมือนเดิม เหมือนที่โรงพยาบาลเลย โอเค เดี๋ยวเราไปดู กระหล่ำดีกว่า โอเคนะครับ ก่อนไปทำงานแล้วก็ มาซื้อบัตรทำงานตรงนี้ก่อนนะครับ เราจะไปทำกระหล่ำใช่ปะ กระหล่ำราคาดีสุดไง เดี๋ยวเราซื้อบัตรทำงานกระหล่ำ500 โอเค ใครอยากขุดเหมืองก็ทำได้นะครับ มีบัตรขุดเหมือง บัตรทำงานแตงโม บัตรทำงานน้ำผึ้ง ส้ม กล้วย หอย บัตรจีเหล็ก บัตรงานไม้นะครับ ก็ ใครอยากทำอะไรก็ซื้อเลยนะครับ เดี๋ยวผมไปทำกระหล่ำดีกว่า กระหล่ำราคาดีสุดไง เดี๋ยวเราไปกระหล่ำกันเลย ข้างบนนะครับ เนี่ย บนเมืองเลย โอเค เดี๋ยวไปเจอกันนู่นเลยครับ โอเค ตอนนี้เราก็จะถึงที่เก็บกระหล่ำแล้วนะครับ ก็อยู่บนสุดของเมืองเลย ก็เมืองนี้ก็มีอาชีพ งานขาวเยอะมากนะครับ ใครแบบ เนี่ยเก็บกระหล่ำ เก็บไป ไหนอ่ะ เอ้า อ๋อ ก็จะเก็บเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ใช่ปะ เมื่อกี้แบบต้องเก็บ2ทีอ่ะ ทีละ50%อ่ะ เออว่ะ เฟี้ยวอ่ะ นะครับ โอ้ได้ทีละ4เลย โอเค โอเคนะครับ ตรงนี้ข้างๆกระหล่ำ ตรงนี้ก็จะเป็นงานส้มนะครับ อุ๊ย มีคนทำอยู่ด้วย นี่นะครับ งานส้ม โอเค อุ๊ยนี่ไงเป็นต้น <laughs> เป็นต้นเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตรงนี้ดีกว่า โอเคนะครับรถก็จะพังนะครับ เดี๋ยวขอจอดซื้อกล่องซ่อมก่อนนะครับ ซื้อกล่องซ่อมก่อน เดี๋ยวใส่เสื้อดีกว่า นี่เสื้อตัวประจำผมเลย ตอนนี้ชอบมาก ชอบใส่มาก เดี๋ยวซื้อกล่องซ่อมก่อนนะครับ 1,500 นะครับ โอเค นี่ก็ซ่อมรถนะครับ โคตรเท่อะบ้านโคตรเฟี้ยวอะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อดีกว่า เดี๋ยวเราไปต่อไปดูที่ตรงนี้ดีกว่านะครับ ไปดูกล้วยกันดีกว่า กล้วย โอเค ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงแล้วนะครับ ทางลัด <laughs> เหินไปหนึ่งที อุ๊ย เพิ่งซ่อม นี่รถเพิ่งซ่อมนะเนี่ย ตรงนี้เป็นอะไรเอ่ยอ๋อ ตรงนี้ก็ที่ฆ่าหมูนะครับ ฆ่าหมู นี่ผมไม่ได้ซื้ออุปกรณ์มาไง ตรงนี้ก็เป็นที่ฆ่าหมูนะครับ เดี๋ยวเราดูอีกที่นะครับ ที่ กล้วยปะ น่าจะกล้วยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นกล้วยเหรอ ใช่ปะนี่ไงต้นกล้วยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นต้นกล้วย โอเค เดี๋ยวเราไปดู เดี๋ยวเราไป process เลยนะครับ process กระหล่ำที่เราเก็บมา โอเค โอเค ตอนนี้ก็จะถึงแล้วนะครับ ถึงแล้ว ถึงแล้ว เนี่ย โอเคนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ process นะครับ นี่ก็ อันนี้ process แตงโม process ส้ม process น้ำผึ้ง อันนี้ก็ไม้นะครับ กะหล่ำปีอยู่ไหนวะ กะหล่ำที่เราไปเก็บมาไง process หมู process ไก่นี่ไง process กะหล่ำนะครับ อันนี้ก็กด E ทีเดียวก็มันก็ก้ม auto เลยนะครับ แบบ process auto เลย ก็นั่งรอชิวๆไป ก็ประมาณนี้นะครับ พอ process ออกมาแล้วก็จะได้กะหล่ำแพ็ค โอเค โอเค โอเคนะครับ ก็ถึงละ ขายตรงนี้นะครับ Economy นะครับ เดินเข้าไปใกล้ๆนี้จะมีแสง เรามี ผักกาดแพ็ค มีเท่าไหร่วะดูก่อน มี7นะครับ แล้วก็ใส่เลข7ไป ขาย โอเค ประมาณนี้นะครับ
เหรอครับพี่ชาย
พี่ใครทักผม
เหรอครับ ฮัลโหล
ว่าไงครับ
ลอง R32 ได้ป่ะครับ
ได้ครับได้ครับเอาไปเลย
อะ
เอาไปเลยเอาไปเลย
จริงจัง
โอเคนะครับ ก็แค่นี้พอคร่าวๆนะครับ ใครที่อยากเข้ามาเล่นก็เข้ามาได้นะครับ ชื่อเมืองชื่อว่า Kalaland City นะครับ รับหน่วยงานจำนวนมากครับ หมอตำรวจช่างนะครับ แล้วก็เร็วๆนี้ก็จะมีต่อย 55 นะครับ เงินรางวัลรวม10,000นะครับ ใครมีเพื่อนมีพี่มีน้องก็ชวนๆกันเข้ามาได้นะครับ ก็สามารถติดตามข่าวสารได้ที่ Discord นะครับ เดี๋ยวผม เอาลิงก์ Discord ไว้ให้ ใต้คอมเมนต์แล้วกัน โอเค ใครอยากเข้ามาก็ มาได้นะครับ ผมอาจจะประจำอยู่เมืองนี้นะ โอเค เร็วๆนี้มีต่อยด้วย 55 ทีมละ5เงินรางวัลรวม10,000อ่ะ ใครอยากได้ก็เข้ามาได้ ใครที่ต่อยเก่งๆ มาได้นะครับ โอเค วันนี้ก็พอแค่นี้นะครับ ไปละ เจอกัน see you.